คุณผู้ชม ข่าวที่ผมจะมาเล่าให้ฟังมันๆวันนี้ เป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนต้องคันไม้คันมือ อยากจะรู้ อยากจะเห็น เชื่อว่าหลายคนยังจำกันได้ใช่ไหมครับ เรื่องราวโทรศัพท์มือถือของทหารเขมรที่ทหารไทยเราไปเจอนั่นแหละ ที่ในเครื่องมันมีคลิปสอนวางระเบิดอยู่ด้วยครับ ตอนนั้นฝั่งเขมรก็ออกมาปฏิเสธหัวชนฝา บอกว่าเป็นเรื่องจัดฉาก โทษไปถึงคนสุรินทร์ว่าพูดภาษาเขมรได้บ้างละประชาชนของเขมรบางส่วนก็หลงเชื่อ ด่าทหารไทยเราสารพัดบอกว่าพวกเรานี่มันนักสร้างเรื่องโกหกเก่งนัก แต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชม วันนี้ครับผม โทรศัพท์เครื่องนั้นถูกนำออกมาโชว์แล้ว และที่น่าตกใจก็คือมีข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดที่เชื่อมโยงกับทหารเขมร ย้ำนะครับว่าทั้งหมด ทั้งภาพ ทั้งคลิปเสียงการปฏิบัติงานในฐานทัพ ทั้งข้อความรายงานการปฏิบัติงาน และทั้งกลุ่มแชทที่คุยกัน ทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องมันฟ้องชัดๆ วันนี้ไม่ใช่การจัดฉาก นี่คือของจริง ข้อมูลทั้งหมดนี้มันตอกย้ำและตอกหน้าคนที่บอกว่าทหารไทยสร้างเรื่องขึ้นมาเอง แต่เป็นฝั่งเขมรต่างหากที่หลอกลวงคนในประเทศของตัวเอง หลอกแม้กระทั่งทูตทหาร และหลอกลวงคนทั้งโลก นี่แหละครับคุณผู้ชม ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย แบบนี้คงต้องให้คุณผู้ชมลองวิเคราะห์กันดูแล้วล่ะครับว่าเขมรจะโกหกอะไรต่อ ใครจะออกหน้ามันหลอกคนทั้งโลกอีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดข่าวเผ็ดแบบนี้อีก